ด่านแรกที่มันจะทำให้เราใช้กฎแรงดึงดูดได้เห็นผลจริงๆ หลายคนใช้กฎแรงดึงดูดไม่สามารถใช้กฎกฎนี้เพื่อพลิกชีวิตของตัวเองได้ เพียงเพราะว่าเรายังไม่สามารถผ่านด่านนี้ได้ ด่านนั้นคือด่านของการสำนึกรู้คุณ การเข้าให้ถึงของความรู้สึกของการซาบซึ้งใจ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เรายังคงมีอยู่ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราเคยได้รับมาแล้ว เราต้องทำการสำนึกรู้คุณ หรือว่าซาบซึ้งใจให้ได้ ให้ผ่านด่านนี้ให้ได้ เราถึงจะได้รับการเลื่อนขั้น หรือการมีชีวิตที่ดีนั่นเอง การที่เราสามารถที่จะเฮ้ยเข้าถึงความรู้สึกซาบซึ้งใจเนี่ย คุณรู้ไหมว่าพลังงานดีๆทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นความคิดดีๆ ความรู้สึกดีๆ การลงมือทำที่ดี เออ มันจะหลั่งไหลถาโถมเข้ามารวบรวมอยู่กับตัวเรา เราจะเป็นสนามแม่เหล็ก พลังงานชั้นดีในการดึงดูดสิ่งดีๆ ได้สำเร็จ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องมุ่งมั่นตั้งใจและทุ่มเทฝึกฝนคือการสำนึกรู้คุณ การซาบซึ้งใจกับสิ่งที่มีอยู่ เอ่อ กับสิ่งที่เคยได้รับ หรือแม้กระทั่งกับสิ่งที่เราบอกว่าเฮ้ยมันไม่ดีมันไม่โอเคอะที่มันเกิดขึ้นกับเราไม่ว่าจะเป็นผู้คนเหตุการณ์สถานการณ์อะไรก็ตามแต่ เราต้องสำนึกรู้คุณและซาบซึ้งใจกับสิ่งเหล่านั้นให้ได้จริงๆ มันเป็นด่านแรกที่เราจะใช้กฎแรงดึงดูดได้เห็นผลอย่างแท้จริง และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ